หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้านครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักขานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหารเขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอนคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิโอหนึ่งเก้า